ว้าว Apple ออกแอปพลิเคชันตัวนี้ครับ
รายชื่อแอปค้นค่ากำหนดปุ่ม Tracker Detect
Tracker Detect นะครับ ตามหาว่ามีใครแอบเอามาไว้ เออแอบส่องเราหรือเปล่ากับอุปกรณ์ AirTag ได้บน Android
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคจากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับผมไปโหลดได้ที่ Play Store กันแล้วนะครับ แอปนี้ชื่อว่า Tracker Detect ตัวนี้
Tracker Detect
ผมโหลดมาแล้วนะ Tracker Detect ผมเปิดเข้าไปเลยนะครับ ผมใช้งาน Talkback นะครับ ที่ทำให้คนตาบอดเราเข้าถึงและใช้งาน Android ได้ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ Tracker Detect ของ Apple กันเลย
จับคู่กับเปอร์เซ็นต์หนึ่งดอลลาร์ S ไหม Tracker Detect ต้องการเปิดบลูทูธ
โอ้โห เขาต้องการใช้งานบลูทูธครับ เขาถึงจะไปค้นหา AirTag ที่แอบติดตามเราได้นะครับ อ่าหนึ่งนิ้วปัดขวามา
ปฏิเสธปุ่ม
ปัดขวามา
อนุญาตปุ่ม
ที่ปุ่มอนุญาตครับ หรือถ้าเพื่อนๆมองเห็นก็จิ้มที่ปุ่มอนุญาตเลย แต่ของผมใช้ Talkback อยู่ก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่อนุญาต
กำลังเปิดบลูทูธ Tracker Detect
อ่ะเขาต้องใช้เบอร์บลูทูธนะครับ
ถาสองหยุดทำงานอยู่เรื่อยๆ
อุ้ย Tap to Read ทำหยุดทำงาน
ข้อมูลแอปปุ่ม ปิดแอปปุ่ม
ขออนุญาตขออนุญาตปิดแอปไป ก่อน
Tracker Detect ปุ่ม
อ่ะ ผมใช้เสียงกัญญาเนาะเมนูภาษาอังกฤษก็อาจจะอ่านแปลกๆเนี่ย เดี๋ยวผมปัดขวานะครับ
Tracker Detect รูปภาพ
อ่า Tracker Detect รูปภาพ
Tracker Detect Look for item trackers that are separated from the owner one that are compatible with Apple Find My Network.
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
These item trackers include AirTag when compatible devices from other companies.
โอ้โหแปลเอาครับ เพื่อนๆแปลแทนผมนะ
If you think someone is using AirTag or another device to track your location, you can scan to try to find it.
อ่า
Scan ปุ่ม
ถ้าเราคิดว่ามี AirTag มาแอบอยู่รอบๆตัวเราเพื่อติดตามแอบส่องเรา ติดตามมีใครเอามาจะแอบส่องเราหรือเปล่าโดยใช้ AirTag เราหรือหรือไม่ก็คนอื่นอาจจะทำหายไว้อยู่รอบๆตัวเราก็ได้เราช่วยหาให้เขา ก็สามารถที่จะโหลดแอปนี้ Tracker Detect นะครับ เพื่อตามหา AirTag ที่อยู่รอบตัวเราได้ ตามหาหมายความว่ามีไหมมีไหมก่อน มีไหมก่อนอ่ะเราก็ปัดมาที่ปุ่ม
If you scan ปุ่ม
สแกนนะครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่สแกนเลยครับปุ๊บอ่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นไหมลองปัดขวา
Scanning สามมหัพภาค
อ่า scanning ปุ๊บจุดสามจุดอ่าปัดขวาครับ
Unknown AirTag รูปภาพ
อ้าวเจอเจอ
Unknown AirTag Unknown AirTag First seen just now ปุ่ม
unknown unknown ตัวนี้ unknown AirTag นะครับเขาเจอแล้วอะ
หนึ่ง item trackers found
มีหนึ่ง item tracker found อุ้ยอยู่อยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหนอ่ะ
Start scanning ปุ่ม
อ่าตอนนี้คือเจอหนึ่งอันแล้วดูซิว่า คือตอนนี้เจอหนึ่งอันเขาเราเราเราจะ stop เลยก็ได้นะครับ หรือดูซิว่ามีกี่ tag tracker ก็คือ AirTag แถวแถวนี้กี่ตัว
หนึ่ง item trackers found
เนี่ยเนี่ยโอ้โห
Unknown AirTag Unknown AirTag First seen just now ปุ่ม
หรือ อ่าหรือถ้าเราอยากจะดู AirTag ตัวนี้ เราก็ปัดมาที่ Unknown AirTag ปุ่มเนี่ยนะครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปเลยปุ๊บ
Unknown AirTag
อ่าหนึ่งนิ้วปัดขวามา
First seen just now
อ่าโหเจอแล้วอันเนี้ยที่เราเจอกันเมื่อสักครู่นี้ตัวนี้อยู่รอบๆอยู่อยู่ใกล้ๆผมเลยเนี่ย
Unknown AirTag รูปภาพ
อ่าก็เป็น unknown AirTag รูปภาพเขาเขาเขาไม่น่าใส่ข้อมูลรายละเอียดไว้ถึงขึ้นแบบนี้ไม่มีรูปภาพไม่มีรายละเอียดของ AirTag ตัวนี้ด้วยด้วยเจ้าของไม่ได้ใส่อะไรไว้เอออันนี้ว่าว่าใครนะว่าตัวเองหรือเปล่าอืมปัดขวาครับ
Play sound Play sound เก้า minute remaining ปุ่ม
คือโอ้โห
You can play sound on this AirTag after it been used for six minutes.
คือถ้าเราพบว่าอุปกรณ์ตัวเนี้ย ติดตามเราหรืออยู่รอบตัวเราเกินสิบนาที ตอนนี้ผมไม่สามารถที่จะทำอะไรได้กับ AirTag ตัวนี้นะครับเพราะว่าผมเพิ่ง search หรือสแกนเจอเขาอ่าแต่ถ้าครบสิบนาทีแล้ว เออเราสามารถคือคือตอนนี้เขาเขาบอกด้วยว่าตอนนี้เนี่ย
Play sound Play sound เก้า minute remaining
อีกเก้านาทีให้มากดที่ปุ่ม Play Sound เนี่ยครับ จะทำให้ AirTag ส่งเสียงจะทำให้ AirTag ส่งเสียงแล้วเราก็จะรู้ว่า AirTag อยู่ตรงไหนรอบๆตัวเราเราก็ตามหา ดูซิว่าหนึ่งมีคนแอบติดตามเอา AirTag มาไว้ใกล้ๆตัวเราหรือเปล่าอยู่ในกระเป๋าเราหรือเปล่าอืมอันนี้แฟนแฟนเอามาใส่ไว้หรือสอง มีใครทำหล่นไว้ใกล้ๆแถวนี้เผื่อเราจะได้เก็บไว้ให้แล้วก็ไปคืนเจ้าของได้เพราะว่าเราสามารถใช้ เอ็น เอฟ ซี เพื่อเอ่อตรวจสอบเจ้าของได้นะครับผมแต่กรณีที่เจ้าของใส่รายละเอียดไว้ตอนนี้เหลือกี่นาทีละอ่ะ
You can play Play sound Play sound แปด minute remaining
อีกแปดนาทีเนี่ยอ่ะเอาเป็นว่า เพื่อนๆจะรอกันไหมอ่ะเอาเป็นว่าผมไม่รอนะครับก็เอาเป็นว่าปุ่มนี้ถ้าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใช้จริงๆก็ AirTag ก็อยู่ใกล้ๆตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย AirTag อยู่ตรงมือผมนี่เลยแหละจริงๆครับจริงๆวางอยู่บนโต๊ะห่างประมาณไปประมาณสักเอ่อสิบ สิบเซนยี่สิบเซนซึ่งต้องบอกว่าอุปกรณ์ AirTag ที่คุณจะหาได้ต้องอยู่ในระยะสัญญาณบลูทูธนะครับแต่ว่าอ่ะเอาเป็นว่าผม ผมใช้ iPhone เรียกเลยแล้วกันอ่ะค้นหากระเป๋าเป้ของฉัน อ่ะ ปึ๊บ
กำลังค้นหา
อ่า
กระเป๋าเป้ ของ นายหมอ
อ่ากำลังค้นหากระเป๋าเป้ของนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับอันนี้ผมใช้ iPhone เป็นตัวหาเนี่ยเสียงมาละ
ใกล้ๆกำลังส่งสัญญาณหา กระเป๋าเป้
นี่นี่อยู่นี่ คืออันนี้ผมใช้ iPhone เป็นตัวหาเลยโดยตรงมันเลยเจอง่ายนะครับผมผมก็ตามเสียงมาหานะครับแต่ถ้าเราเราพบว่าคุณเจอ AirTag ใกล้ๆตัวคุณนะครับก็รอสิบนาทีแล้วคุณก็กด Play Sound ตามหาแล้วดูซิว่าเออเป็นของใครนะครับแต่เราไม่สามารถเอามาผูกใช้กับเครื่อง Android ได้นะครับผมหรือ iPhone เครื่องอื่นได้เพราะ AirTag นั้นมีเจ้าของไม่สามารถเปลี่ยนเจ้าของแม้กระทั่งถอดถ่านแล้วก็ไม่ได้นะครับโอเคนี่คือแอปพลิเคชัน Tracker Detect นะครับที่ Apple เองได้ออกอัปเดต ผมมาแนะนำวิธีการใช้งานส่วนในส่วนของตัวโปรแกรมลองค้นหา Tracker Detect กันดูของ Apple Incorporated นะครับอ่ะลองใช้งานกันดูแล้วก็โอเคเนาะตอนนี้เหลือกี่นาทีแล้ว
U Play sound Play sound หก minute remaining.
อุ้ยต้องหกนาทีนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปยาวเกินไปลาไปก่อนเลยดีกว่าครับผมกับในส่วนของการใช้งาน Tracker Detect กับผมสีโชคนะครับลองใครที่มี AirTag ติดตามตัวอยู่หรือเปล่าไม่รู้แต่แอปนี้โหลดกันได้ทุกคนและสามารถเปิดบลูทูธเพื่อลองค้นหารอบๆตัวเราว่ามีใครแอบเอา AirTag มาติดตามคุณหรือเปล่านะอ่ะลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว